สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ Anusorn Muangsri นะครับ กับ การปรับแต่งบล็อกของคุณให้ ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ซึ่งเทคนิควันนี้ที่ผมจะมาสอนนะครับ ก็คือเป็นการ ทำให้บทความคุณน่าอ่านนะครับ หลังจากที่คุณโพสต์บทความเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ อย่างเงี้ย การแสดงผลของบทความก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ บทความของคุณ ซึ่งมีเนื้อหาอยู่ในนี้มีรูปอยู่ในนี้นะครับ ซึ่งบางครั้งอาจจะเป็นบทความที่ยาวมาก จึงไม่สร้างความน่าสนใจในการอ่านนะครับ ยิ่งคุณมีหลาย ๆ บทความเนี่ย ติดกันเป็นพืชโชว์อยู่ที่หน้าแรกเนี่ยนะครับ เวลาคนคลิกเข้ามาอ่านก็ ตาลายก่อนครับ ก่อนที่จะอ่านเนี่ย ซึ่งผมมีเทคนิควิธีการที่ทำให้ จัดการหน้าตา บล็อกของคุณให้น่าอ่านนะครับ ที่การง่าย ๆนะครับก็คือ เราคลิกเข้าไป ที่หน้า แดชบอร์ดของเรา การจัดการบล็อกของคุณนะครับ เสร็จแล้วเราไปที่นี่ครับ บทความนะครับ ซึ่ง ผมมีบทความที่ผมได้ ใส่ไว้แล้วครับ ผมต้องการจะเข้าไปแก้ไขบทความก็คลิกที่โพสต์หรือคำว่าบทความ ก็ไปยังบทความที่เราต้องการจะแก้ไขนะครับ คลิก edit นะครับ หรือถ้าเป็นภาษาไทยก็คลิกแก้ไขบทความ เข้าไปเราก็จะมี บทความเข้ามานะครับ สิ่งที่เราจะทำนะครับ เมื่อเราเข้ามาที่บทความนี้ก็คือ เราจะมาใส่ tag คำสั่ง ตัวนี้นะครับที่ tag more tag นะครับ ซึ่งจะทำหน้าที่ในการ แสดงบทความที่คุณต้องการโชว์ที่หน้าแรกเท่านั้นนะครับ วิธีการแล้วก็คือเราเข้าไปในบทความของเราก็ คลิกเข้าไปที่ ตรงท้ายของประโยชน์ที่เราต้องการจะโชว์นะครับ แล้วคลิกที่แถบคำสั่ง ตอนนี้ครับ ที่เป็นรูปนี้นะครับ หรือใช้คำ ใส่คำสั่ง alternate บวก shift บวก t เข้าไปก็ได้นะครับ ก็เป็นการใส่ tag more เข้าไป คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะมีคำว่า more อยู่ตรงนี้ โชว์อยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อเราใส่ tag more เข้าไปแล้วเนี่ย คลิกที่ อัปเดตนะครับ เพื่อจะเป็นการเซฟข้อมูลที่เราแก้ไขในบทความที่เรา มีแล้ว ที่เราสร้างขึ้นมาแล้วนะครับ หรือถ้าเป็นบทความ ใหม่แล้วก็คลิก Save Change หรืออะไรกันครับ นี่ครับ แล้วเราก็จะมาดูที่ หน้าบล็อกของเรานะครับว่า นี่คือเมื่อกี้ที่เรายังไม่ได้ใส่ tag more เข้าไปนะครับ พอเมื่อกี้ผมใส่ tag more แล้วผมเซฟแล้วผมกด refresh เพื่อจะดูว่าการทำงานของ tag เนี่ย เป็นไปตามที่เราต้องการหรือเปล่า นี่นะครับ ก็เมื่อเราใส่ tag more เข้าไปก็จะมีตัวอักษรอย่างนี้ขึ้นมาครับ read the rest of this entry หรือว่าอ่านบทความต่อ อ่านบทความเพิ่มเติมอะไรประมาณนี้อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ บทความที่เรามาก็จะแสดงผลแค่นี้นะครับ จากที่เมื่อกี้ เรามีบทความยาวๆอย่างนี้ นะครับ ถูกตัดทอนให้เหลือสั้นแค่นี้ แล้วก็ต้องการให้คนเข้าไปอ่านก็จะคลิกเข้าไปที่ read the rest of this entry บทความเราก็จะแสดงอยู่ ออกมาให้เห็นนะครับ ซึ่งเขาจะเข้าไปอ่านบทความข้างในได้ต่อไป ส่วนดีของ tag more ที่จะช่วย ก็คือว่าทำให้คนเนี่ย สร้างความสนใจในการอ่านอยู่ เช่น headline ของคุณเนี่ย จะโชว์ขึ้นมาแล้วก็ส่วนที่เป็น ส่วนแรกของบทความที่น่าสนใจเนี่ยจะโชว์เข้ามา แล้วถ้า คนเขาต้องการอ่านก็คลิกเข้ามาอ่านต่อเนี่ยเขาจะเจอเนื้อหาที่ มีประโยชน์เพิ่มขึ้นดีขึ้นเนี่ย มีการ จัดเรียงรูปแบบของบทความโพสต์เนี่ย สวยงามเนี่ย อัตราที่คุณ จะลงทะเบียนเข้ามาเพื่อรับบทความของคุณหรือว่า โพสต์คอมเมนต์ ในบทความของคุณเนี่ยก็จะมีสูงขึ้นนะครับ นี่แหละครับวิธีการง่ายๆในการปรับแต่งบล็อก WordPress ของคุณให้น่าดู ปรับแต่งข้อความบทความของคุณให้น่าอ่านมากขึ้นนะครับ แล้วก็เราจะพบกับเทคนิคต่างๆต่อไป ในครั้งต่อๆไปที่ผมจะทำ มาสอนท่านอีกนะครับ ถ้าท่านอยากเรียนรู้วิธีการปรับแต่งบล็อก WordPress ก็เข้ามาที่ เว็บไซต์ของผมนะครับ mlmperfectsystem.com นะครับ สร้าง Perfect MLM System ของคุณเอง เรียนรู้กับผมนะครับ อนุสรณ์เมืองศรีได้ที่นี่ สำหรับวันนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ